เปิดภาพ ศรีริต้า-กรณ์ เป็นประธานบวชพระภาคฤดูร้อน คู่รักคู่บุญจริงๆ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจไปตามๆกัน สำหรับกิจกรรมบวชพระภาคฤดูร้อนจำนวน 150 รูป ที่นางเอกสาวชื่อดังอย่างศรีริต้า เจนเซ่น และสามีนักธุรกิจ กรณ์ ณรงค์เดช ได้มีโอกาสร่วมเป็นหนึ่งในเจ้าภาพ ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ซึ่งทั้งคู่ได้นำเอาภาพถ่ายบรรยากาศภายในงานพิธีดังกล่าว มาแบ่งปันผ่านอินสตาแกรม พร้อมเผยรายละเอียดผ่านแคปชั่นว่า มาร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระใหม่ 15 รูปกับหลวงพ่อเยื้อน ที่ท่านเป็นประธานบวชพระภาคฤดูร้อนจำนวน 150 รูป ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้กับท่านเจ้าภาพร่วมทุกท่านนะคะ ขณะที่ทางด้านแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องนักแสดง นอกจากจะเข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญครั้งใหญ่นี้ หลายๆคนก็ยังชื่นชมชีวิตคู่ของศรีริต้า เจนเซ่น และกรณ์ ณรงค์เดชด้วยเช่นกัน ว่าเป็นความรักที่เหมาะสมลงตัวกันในทุกๆด้านจริงๆ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ